สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bell Likes Review Channel นะคะ วันนี้ขออัดคลิปต่อเลยนะคะ เพราะว่าก็ เพิ่งไปซื้อน้องมา ก็อยากรีบเอาไปใช้แล้วนะ ขออัดคลิปต่อไว้ก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าจะตัดเสร็จเมื่อไหร่แล้วลงเมื่อไหร่นะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นของชิ้นแรกนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เบลได้ออกมาจากช็อปเมืองไทยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นของที่มาจากคอลเลกชันใหม่นะคะ ซึ่งดูไบเนี่ยมัน launch ก่อนเมืองไทยนะ แล้วมันก็หมดไปหมดแล้วนะคะ ดังนั้นพอเบลกลับมาที่ไทยเนี่ยเบลก็ถาม พี เอส เอ แล้ว พี เอส เอ บอกว่า ยังมันยังไม่ยังไม่ขายนะคะ ยังไม่เริ่มวางขายเบลก็บอก จองค่ะเบลอยากได้ชิ้นนี้มากนะคะ คือจริงๆเบลก็ส่ง list ไปเยอะมากว่าแบบของที่เบลอยากได้เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ พอข้ามวันปีใหม่มาเนี่ยพอดีวันที่หนึ่ง เอส เอ ของเบลหยุด วันที่สองปุ๊บเขาก็ไลน์มาบอกเบลทันทีค่ะว่ามีของอันนี้เข้ามานะคะเบลคุณเบลสะดวกไหมกลัวของหมด เบลก็รีบพุ่งไปที่ช็อปทันทีเลยค่ะ เพื่อแบบไปรับอันนี้มานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเบลถึงซื้อนะคะอ่ะมาดูกัน สิ่งสิ่งนั้นมันมาในรูปแบบของซองนะคะ เป็นอันแรกเลยอะเป็นสินค้าชิ้นแรกที่เบลได้มาในลักษณะซองเลยอะเพื่อนๆ คือแบบ จะบอกว่าซองนี้เนี่ยกระเป๋าสั่นเลยอะ คือโอ้ อะเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็นลักษณะซองของ Hermes นะคะ เออสินค้าอะไรมาในรูปแบบซอง อันนี้นะคะซองของเขาเนี่ย มันจะเป็นการแบบงุ้มเข้ามาข้างใน นี่แล้วก็เปิดนะคะ สิ่งสิ่งนี้ก็คือ ก็คือ สไลด์ออกมา ตาดา เป็น เสื้อนั่นเองทุกคนแปลว่ามันเป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนนะคะ นี่ให้ทุกคนได้ดู นี่สวยไหมคาร์ดิแกน นี่เลย ซึ่ง อันนี้นะคะก็แน่นอนมีป้าย Hermes นะคะ แล้วก็ Make in Italy นะคะ อะไรอยู่ในซอง อ่ะเป็นด้ายนะคะ อันนี้เป็นอะไหล่ด้ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ชื่อว่า cardigan Long นะคะ แล้วก็สีนอนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะทำออกมาสองสีนะ ที่ดูไบเนี่ยเบลได้ลองทั้งสองสีเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ อีกอันนึงเนี่ยมันก็จะเป็นสีเอ่อออกสีโทนสีเนื้อกับสีส้มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ คลาสสิกนะคะ อืม ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูละกันที่เบลใส่มาเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันน่ะคือมันเป็นการทำผ้าผสมนะคะอ่ะจะเป็น silk นะคะ ตรงนี้เป็น silk นะคะ แล้วก็สลับกับ knit นะคะ knit ก็จะออกเป็นแบบว่า คล้ายๆแบบไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะก็จะผสมกันนี้เมื่อเพื่อนเห็นตรงแขนเนี่ยก็จะเป็น knit นะคะ เป็น knit ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งนิ่มมากนุ่มมากทุกคน แล้วก็ silk เองอ่ะคือ silk Hermes อะมันไม่ต้องบรรยายอะไรแล้ว คือมัน มันมันมันดีอ่ะมันลื่นนะคะ แล้วก็ silk ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการย้อมสีนะคะ ดังนั้นเนี่ยสีไม่ตก <laughs> เราสบายใจได้นะคะ เอากระเป๋าเราเนี่ยแม้จะเป็นกระเป๋าสีขาวเนี่ยมาโดนกับสีดำที่มันเป็น silk อย่างเงี้ย มันก็ไม่ดูดสีกันนะคะ อ่ะ อ่าก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ด้านหน้า เดี๋ยว ขึ้นรูปแทรกให้ดูนะคะแทรกรูปที่เบลไปลอง จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเบล ลองที่ดูไบอ่ะมันเป็นไซส์ สี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้อ่ะรุ่นนี้ผลิตออกมาแค่สามไซส์นะคะ คือไซส์ สามสิบสี่ สามสิบแปด แล้วก็ สี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ เบลลองที่ดูไบแล้วก็ แขนนะมันยาวเกินไปนะคะ ส่วนไซส์อื่นๆอ่ะเขาก็หมดนะคะ แล้วก็ตอนนี้อ่ะที่ดูไบเองอ่ะ ชิ้นเนี่ยก็คือแบบหมดหมดเลยหมดทุกไซส์นะคะ หมดทุกสีนะคะ ก็แบบไม่มีของแล้วนะคะ ในถุงก็มากันกับ ไม้แขวนเสื้อนะคะ ก็ปั๊มโลโก้ Hermes นะคะ ตรงนี้จะเป็น นุ่มๆเป็นกำมะหยี่นะคะ จริงๆอ่ะคือ จะบอกว่า เสียดายว่าพอมันเป็นคาร์ดิแกนอ่ะมันไม่มีถุงคลุมมาให้ ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปของเบลเนาะตอนที่เบลซื้อเป็นแจ็คเก็ต Hermes เนี่ยมันมีแบบว่า ซองมาให้ด้วยนะคะ มันเป็นแบบ ซองคลุมมาด้วยอะแต่พอเป็นคาร์ดิแกนปุ๊บเนี่ยมันไม่มีถุงคลุม Hermes มาให้ก็แบบเอ๊ะเสียดาย คือ คาร์ดิแกนเองอะราคาเนี่ยแรงกว่าตัวแจ็คเก็ตอีกนะ แต่ว่าดันไม่มีแบบถุงคลุมมาให้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหน้านะ ด้านหน้า ด้านหลัง เขาเนี่ยมากับสายด้วยให้ดู นี่ มากับสายคล้อง จะบอกเพื่อนๆว่า เวลาเบลใส่เนี่ยเบลคงไม่คล้องสาย เพราะว่าพอคล้องสายปุ๊บเนี่ยน้องเนี่ยนะเหมือนเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำทันทีเลยค่ะ <laughs> คือ กลายเป็นแบบว่าชุดคลุมอาบน้ำไปเลยอะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเพราะว่าตอนลองที่ดูไบอะก็ลองแบบมัดสายแล้วเราก็แบบเออแต่งตัวยังไงให้เหมือนแบบว่าอยู่บ้านแล้วก็ เดินใส่บาสโลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรียกว่าแบบใช้ได้ทุกสถานการณ์อยู่บ้านก็ใส่เสื้อคลุมมันนี้ได้นะคะ ใช้บ่อยๆมันจะได้คลุมๆนะคะ มีอะไรอ๋อจะบอกว่าอันนี้ก็เลยพอมันไม่ได้เป็นถุงคลุมเบลก็เลยบอกว่าถุงพลาสติกก็ได้ค่ะถุงพลาสติกที่มากับน้องเนี่ยขออ่ะ พี เอส เอ เขาก็เลยใส่ถุงพลาสติกอันนี้มาให้นะคะ อันนี้ก็เก็บเข้าถุงไปเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะ สาเหตุที่เบลชอบก็คือข้อที่หนึ่งมันไม่ได้มีความบ่งบอกว่าเป็นเอ่อมันไม่มีคำว่า Hermes อะแบบเขียนชื่อหรืออะไรเงี้ยแบบตะโกนดังๆนะคะ แต่ว่ามันมีลาย pattern ที่แบบสวยงามมาก ซึ่งถ้าคุณเป็นสาวกน้องม้าแล้วคุณมองมาเนี่ย คุณก็จะรู้ทันทีนะคะ แต่คือถ้าเป็นคนทั่วๆไปอ่ะเขาก็อาจจะไม่รู้นะ ก็อาจจะนึกว่าแบบอืมก็เป็นแบบเออเสื้อคลุมที่สวยดี เบลก็เลยชอบความที่ understate แต่มีความตะโกนในหมู่ของคนที่รู้จักแบรนด์นะคะ อันนี้ก็ก็เป็นสไตล์ที่เบลชอบนะคะอ่ะด้านหน้าเนี่ยก็จะดูเรียบๆนะคะ ด้านหลังเนี่ย โอ้ เวลาเดินแล้วคือแบบมันมันบอกไม่ถูกคือแบบลายเนี่ยเป็นลายที่เบลชอบมากจริงๆนะของ Hermes เนี่ยมันเป็นลายแบบว่ารถม้านะคะ ก็ก็คือแบบชอบลายนี้นะคะแบบรถม้า Hermes เนี่ย คือจะบอกว่าเสื้อผ้า Hermes แต่ละคอเนี่ยเขาก็จะเลือกว่าเขาจะเอาลาย pattern ไหนของเขาเนี่ยเอามาทำนะคะ แล้วบังเอิญว่าคอลเลคชันเนี่ยมันเป็นลายนี้ซึ่งซึ่งเบลถูกใจนะ มันเป็น pattern ที่แบบไม่ได้ออกเป็น pattern จ๋า จะบอกว่าเบลอะได้ลองเสื้อยืดด้วยนะคะของคอลเลคชันเนี่ย แต่อันเนี้ยคือสิ่งที่เบลบอกว่า <laughs> บางทีแบบมันลายแล้วมันเป็นลายเป็น pattern มากเกินไปอะตัวเบลเองมันรู้สึกไม่ไม่ชินนะ อนาคต taste ของเบลมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้เนาะ แต่อย่างตอนเนี้ยคือคือชอบอะไรแบบ pattern ที่มันอาจจะมองออกมาเป็นเรื่องราว แล้วก็แล้วก็ประมาณเนี้ยค่ะ ที่แบบไม่ใช่เป็น pattern แล้วก็แบบ repeated pattern แบบเยอะๆๆๆอะอันนั้นอะยังยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ หรืออะไรที่เป็นจุดๆๆๆคือไม่ค่อยชอบที่เป็นจุดๆ <laughs> ก็เลยแบบพอเห็นชิ้นนี้ก็คือแบบอืมต้องตาต้องใจนะแบบชอบมากนะคะ แล้วตัวเบลเองเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบใส่ blazer ชอบใส่คาร์ดิแกนคลุมอยู่แล้วเนาะ ก็คิดว่าเนี่ยยังไงก็ได้ใช้นะ คือใส่เป็นเดรสเนี่ยก็เอาตัวนี้คลุมได้นะคะ หรือจะใส่เป็นแบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้น ตัวนี้ก็เอาไปคลุมได้นะ หรือเสื้อยืดขายาวแบบในโมเดลของเขานะ มันก็ไปได้อะก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันหลากหลายมากเบลเป็นคนชอบคาร์ดิแกนอยู่แล้ว <laughs> ย้ำหลายรอบ <laughs> ก็เลยแบบถูกใจชิ้นนี้จริงๆ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะ คิดว่าแบบชิ้นเนี้ยด้านหลังมันตะโกนไปไหมเออแล้วก็เพื่อนๆชอบไหมนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นแรกเปิดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะบอกว่าวันที่ไปซื้อเนี่ยรองเท้าของแบบเยอะมากๆ <laughs> แต่ว่าไม่มีไซส์ของเบลนะคะ คือมันก็มีรองเท้ารุ่นชิปนะคะ ซึ่งเบลก็อยากได้เนาะ แต่ว่ามันไม่มีไซส์นะคะ แต่ว่าเยอะมากทุกคน คือ แต่เบลว่าพอเบลลงคลิปเนี่ยของมันน่าจะหมดไปแล้วแหละ แล้วก็รองเท้าไซส์ที่ได้ของเบลนะก็จะมีตัว Oasis นะคะ ซึ่งมันคือแค่โอลานแต่ว่ามีส้น เบลก็แบบไม่ได้ใช้แน่เลยอะ่ะ ก็เลยแบบปฏิเสธ พี เอส เอ ไป แล้ว พี เอส เอ ก็น่ารักมากแบบไปเอาของหลายอย่างมาแบบให้เบลดูนะคะ แบบเป็นของของ baby เนี่ยก็เป็นแบบเซ็ตจานชาม คือบอกเลยว่าถ้า baby โตหน่อยและมั่นใจว่า baby จะไม่ทำแตกนะคะ หรือว่าเบลอยู่ไทยแล้วเนี่ยก็คงรับไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้เลยว่าซื้อมาเนี่ยเซ็ตจานชามเนี่ยก็คงเก็บแน่ๆนะคงไม่ได้ใช้ก็ก็เลยยังไม่เอา เออแล้ว พี เอส เอ ก็ไปเอาผ้าห่มเด็กมาให้นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคือแบบโอ้โหน่ารักมากๆน่ารักมากๆแบบ อยากซื้อมากๆ แต่แต่คือตอนนี้ baby เขาก็มีผ้าห่มผืนโปรดของเขาอยู่นะคะ ก็ ก็คิดว่าซื้อมาเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากว่า baby เขาก็จะไม่ไม่เอานะ ไม่เอาผ้าห่มผืนนี้เขามีผืนโปรดของเขาที่แบบทุกคืนก็ต้องเอาผืนนี้ไปห่มนะ ส่วนถ้าเบลเองก็คิดว่าผืนผ้าห่ม baby เนี่ย ก็คงทิ้งไว้ที่ไทย แล้วถ้า baby นั้นไม่ใช้มันก็กลายเป็นแบบซื้อมาทิ้งเปล่าๆนะ คนอื่นก็คงไม่มีใครใช้อีกก็เลยแบบปฏิเสธ บอกเลยว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นเบลกลับไทยแล้วเบลก็คงซื้อผ้าห่มผืนนั้นมาแล้วเหมือนกันเพราะว่า baby ไม่ใช้ไม่เป็นไรเบลใช้เองคือมันน่ารักจริงๆนะคะลายแบบว่าสีฟ้า น่ารักมาก เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เพื่อนๆคนไหนไปจัดของชิ้นไหนมาบ้างของ Hermes เนาะ Spring Summer สองพันยี่สิบสาม พิมพ์แชร์กันให้ฟังได้นะคะ หรือว่า ใครชอบถูกใจสินค้ารุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ที่เห็นว่าน่าสนใจเนี่ย ก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ ของเบลเนี่ย เวลาที่เบลจะส่องดูคอลเลกชันพวกเนี่ยเบลมักจะเข้าไปที่เว็บไซต์ แล้วก็ เปลี่ยนประเทศนะคะ ไปดูทางแถบแบบยุโรปเอยหรืออเมริกาเอยนะคะ พวกนั้นน่ะของเขามักจะ ได้ก่อนเมืองไทยนะคะเบลก็จะไปส่องของเว็บต่างประเทศเนาะแล้วก็แบบแคปแคปหน้าจอแล้วก็ส่งบอก เอส เอ นะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe ให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย